สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้มาพบกับแม่น้องไอซ์สาวลาวคือเก่ามื้อนี้แม่น้องไอซ์ได้มาสะโอกับพ่อน้องไอซ์เนาะพี่น้องมาวัดสะโอ
มาวัดสะโอพี่น้องเออ
แล้วก็สิมารีวิวเบิ่งให้
เออ มารีวิวเนาะพี่น้องเนาะวัดสะโอให้พี่น้องทั้งอันนะเมืองนอกเพิ่นอยากเห็นเนาะสิรีวิวให้เบิ่งพี่น้อง
นี่ก็ให้พ่อน้องไอซ์แหละถ่าย
เอ่อพ่อน้องไอซ์สิเป็นผู้ถ่ายแทนน้องไอซ์น้องไอซ์ก็ไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งอันนั้น
ไปเบิ่งกับพวก
วัด
นี่
สะโอนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
กับพวกสารวัตรอันนี้แหละพี่น้องไปนี่เนาะ
ไอ้พี่น้องสวัสดีพี่น้องนี่นี่เนาะเพิ่นถมดินวัดสะโอเนาะพี่น้องเนาะ
เบิดแปดสิบสี่รถ
เบิดเบิดเท่าไหร่
แปดสิบสี่รถบ่บ่นะ
แปด เบิดเท่าไหร่
เท่าไรก็ จักเท่าไรเนาะร้อยลงแล้วนะมองยาคือจะบ่
<laughs> มันบ่กลัวบ่แปดสิบสี่
ก่อนดูบ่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 ไปก่อนดู
นี่พี่น้องเด้อเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อสิรีวิววัดสะโอนี่เพิ่นถมใหม่พี่น้องนี่เพิ่นถมใหม่เพียงพี่พี่น้อง
บุ้งบ่
เออถมบุงพี่น้องนี่ <laughs> ถมบุงเท่าไหร่เท่าไหร่ด่ะ
ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบรถเด้อ
โอ้ร้อยแปดสิบรถเนาะพี่น้องเนาะอันนี้กับปูนกพี่น้องเพิ่นพามาเบิ่งนี่ถมดินได้ใช้ไปใช้แน่ถมบุง
ปุ่นเออ
ไปย่างไปเด้อเจ้าพาไปเบิ่งเออ
ทีละเออนี่
นี่นี่เพิ่นพาไปเบิ่งพี่น้อง
ก็ออกออกออกจากมันก็มันก็
จัก
เท่ากว่าเมตรไปเลย
เศร้ากว่าเมตรบ่
เออเท่ากว่าเมตรไปเลย
โอ
เอามาวันนี้
้เศร้ากว่าเมตรเพิ่นก็ออกจากหมองเก่าพี่น้องนี่เพิ่นถมเนาะพี่น้องเนาะ
เท่ากว่าเมตรไปเลยเนาะ แม่นบ่ล่ะ รถจะก็มาผีเนาะ
เออ
บัดนี้ล่วงล่วงล่วงยาวนี่
ยาวเท่าไหร่
เท่าไรมาวันหัว
ยาว
ยาวมันก็ห้าสิบเท่าไร
ยาวก็เกือบร้อยเกือบร้อยเมตรพี่น้อง
ร้อยเมตรพอดี
เออทั้งทั้งยาวนี่พี่น้องถือว่านี่จักเมตรนี่อันกำแพงเพิ่นนี่นี่นี่กำแพงเพิ่นเฮ็ดแต่ถมบุงนี่เพิ่นเออกำแพงพี่น้อง
ประมาณ
ป้าทุ
สามเมตรพอได้นี่
สามเมตรพี่น้องพวก
สามเมตรพอได้
เพิ่นถมบุงเนาะพี่น้องเนาะโอ้กำแพง
เบื้องมุง
เบิดร้อยแปดสิบรถพี่น้อง
รถ
รถรถหนึ่งเท่าไหร่
รถรถละแสน
รถละแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่านี่ก็แม่นทึนฮ้อนพี่แหละทั้งเออน้ำใจใช้ท่าของพี่น้องอยู่เมืองนอกแน่แล้วก็อยู่
กับของใจชนบ้าน
เออประชาชนบ้านแน่แล้วก็ประชาชนอยู่ภายในประเทศเฮานี่แหละประเทศลาวนี่เพิ่นก็ผู้ไปหาเงินอยู่เวียงจอกเวียงจันทน์ก็หลายผู้หลายคนเพิ่นก็
ไทยบางล่างเขาได้บอก
เอออยู่เมืองไทยแน่เพิ่นก็ฝากเงินมาสมมาอันนี้เนาะสร้าง เออถ้าว่ามี ญาติพี่น้องทั้งเมืองนอกเนาะเพิ่นมีจิตใจอยากเฮ็ดอยากสร้างก็มาเด้อพี่น้อง นี่ พูนพี่น้องประมาณร้อยร้อยปลายเมตรพูนพี่น้องเพิ่นถมขึ้น ประมาณสามเมตรผู้ใดนี่ความเลิกนี่พี่น้อง ปาโถ
ทางนี้อีก
สูงสูงสูงพี่น้องโอ้ พูนกำแพงเบื้องนี่ก็
เบื้องนี้มันเป็นเบื้องบุ้ง
โอ้เบื้องบุ้งพี่น้องพู เด้อ ถ้าว่าญาติพี่น้องทั้งเมืองนอกก็เห็นอยาก มาสร้างมาโม่สร้างวัดสร้างว่าก็ โม่ได้เด้อพี่น้องเด้อยังได้เนี่ยอยู่สิเฮ็ดพี่น้องเพิ่นยังสิเฮ็ดกำแพงขึ้นอีกพี่น้องนี่ ย่านเป็นเวียกเป็นงานก็ย่านคน ตกลงปุ่นเนาะพี่น้องมันเป็น เอออันสามสี่เมตรปุ่นพี่น้องพู แต่ว่ายังหลายอยู่เพิ่นอยากสร้างนี่พี่น้องเอ้ย ปุ่นเพิ่นถมบุ้งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อยากเฮ็ดศาลาลงมานี่แน่พี่น้องนี่ได้ยินเพิ่นว่า ศาลาลงมองนี่เนาะพี่น้องเนาะคันมีทุนมีฮอดนะเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากอันนี้ให้แหน่เพราะได้ว่า เออมี เอฟ ซี ทั้ง เอ่อ เอฟ ซี ทั้งเมืองนอกอยากมาสร้างมาหยังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
มาทำบุญร่วมกัน
เออมาทำบุญรวม ญาติพี่น้องภายในบ้านสะโอเฮาเนาะ
นี่เด้เอา เอากุดก่อน
อันนี้ก็กุฏิเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ
สมบูรณ์แล้ว
ที่นี่ถือว่าได้สร้างสมบูรณ์แล้วพี่น้อง ยังอีกหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่าเพิ่นอยากยังสิเฮ็ดหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ กะวัดเพิ่นกะกว้างเติบพี่น้อง ที่ทั้งนี้กะ สิตกอยู่ประมาณร้อย ร้อยกว่าเมตรมันทุนบ่ ร้อยปลายเนาะ นี่ทั้งนี้ก็เป็นเบื้องเหนือเนาะพี่น้องเนาะ นี่ทั้งนี้ก็แม่นแม่นแม่น แม่นทั้งเบื้องเหนือพี่น้อง นี่ ขึ้นมาทั้งเบื้องบุงเบื้องนี้ก็แม่นทั้งเหนือเนาะพี่น้องเนาะเหนือวัด นี่แหละพี่น้อง ที่ว่าสิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่แม่นทั้งกำแพงวัดเบื้องเหนือพี่น้อง เบื้องนี้ก็แม่น เฮือนพี่น้องเนาะทั้งนี้เบื้องนี้เนาะ เฮือนญาติพี่น้องเฮานี่แหละนี่ ก็สิประมาณ ทั้งลุ่มนี่สิเลาะ ยาวร้อยเมตรแต่ว่าทั้งกว้างทั้งหนานี่ก็สิประมาณ ซ้ำกันพี่น้องร้อยแต่ว่า ยาวลงไปทั้งบุงสิร้อยกว่าเมตรพี่น้อง ถือว่า จุดสุดท้ายแม่น เพิ่นสิ ถือว่าอำนาจการปกครองแล้วก็ เฒ่าแก่แนวโฮมแล้วก็พร้อมทั้ง ยาปู่เนาะพี่น้องเนาะ ที่อยู่ในวัดนี่เพิ่นสิได้ เบ้า เรื่องว่าอยากขอศรัทธาสร้าง เออทั้ง พี่น้องฮะ เอ่ออันนี้ก็แม่นอันนั้นเนาะ หอกระจายข่าวเพิ่นของในบ้านแล้วก็ของอันนี้
ของรวม
ของร่วมวัดในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดไว้เพื่อประกาศมีเวียกมีงาน ลงมาเต่าโห
ชิม
บ่ได้ยินดอก นี่เนาะพี่น้องเนาะคืออันน่ะ หอแจก ศาลาหงอิหยังหอแจกได้เนาะ
เออสะดองทับ
ศาลาหงทับเนาะพี่น้องเนาะ นี่แม่นเบื้อง
สุดโซ่
เบื้องเบื้องทั้งอ่า
เอ้ยน้อง
ทางตะเวนออกเนาะพี่น้องเนาะเป็นถือว่าได้สร้างมานี่ประมาณสิบสี่ สิบห้าปีแล้วพี่น้อง ถือว่ามันได้สุดโทรมหลายเลยเนาะพี่น้องเนาะมันได้หัว เพิ่นได้เอาอ่าสังกะสี อานามุงเนาะพี่น้องมันหัวแล้วบัดนี้ ถือว่า ทั้งแม่ป้าแล้วก็ญาติพี่น้องทั้งแม่อูอยู่ทั้งเมืองเนาะเพิ่น สิได้มาเป็นสถานสร้างก็คือเครื่องเนาะ ก็แม่น อุปกรณ์ก็แม่นห่าน อ่าไอเด็กเขาเนาะพร้อมครอบครัวเป็นผู้เป็นสถานสร้าง แล้วก็ญาติพี่น้องทั้งเมืองนอกเป็นผู้สถานสร้างร่วมเนาะคันว่า อ่าญาติพี่น้องอยู่ทั้งเมืองนอกได้ มีอยากมีสถานสร้างร่วมกับ สร้างไรเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อันนี้ก็แม่นเมือง อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะมันมี เอาถ่ายสีรีวิวให้เบิ่งสี่ล้านได้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แม่นเมืองเหนือเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่ามันได้สุดโทรมหลายแต่พี่น้องประมาณ อันน่ะ สิบสี่ สิบห้าปีที่เพิ่นได้สร้างมาเนาะพี่น้องเนาะมันก็อยากแดดแน่น้อยหนึงนี่นี่ถ่ายพี่น้องเบิ่งรีวิวให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่ามันสุดโทรมมัน สังกะสีเนาะมันก็หัวเนาะพี่น้องเนาะถือว่า เพิ่นสี ใส่กระเบื้องบัดนี้สถานสร้างแม่นห้านไอเด็กเขาเนาะเอ่อ ห้านขายเครื่องก่อสร้างไอเด็กพร้อมครอบครัวอยู่หน้าร้านเนาะพี่น้องเนาะ รวมทั้งแม่ป้าแล้วก็แม่เฒ่าใหญ่แม่เฒ่าปุ้ย แม่ป้าแนทแล้วก็เบิดญาติพี่น้องทุกคนเพิ่นอยากมา เป็นสถานสร้างพี่น้องก็มาสร้างร่วมกันเด้อ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ได้สองเบื้องนะพี่น้องแล้วก็พุ่นเฒ่าแก่แล้วก็อันนี้ เออแม่น้องไอ้นี่ก็ปูนุกเนาะ เพิ่นก็สิพาไปต่ออีกพี่น้อง รอบๆวัดเนาะ นี่ อันนี้ก็แม่นซิมเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องโอ้ซิมเพิ่นก็แล้วเวิดแต่พี่น้อง ที่ว่าเพิ่นได้สร้างมาหลายปีแล้วพี่น้อง
สองพันสองพันหนึ่ง
สองพันหนึ่งบ่ สองพันหนึ่งก็ห่วย ได้สักสักสักสองสักเอ็ดปีแล้วพี่น้องนี่ซิมนี่ นี่ก็แม่นอ่าเบื้อง เบื้องใต้เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็สุดโทรมหลายพี่น้อง นี่ อืม หอแจกลังหอแจกเพิ่นนี่เนาะพี่น้องเนาะ พอน้องไอ้ก็สิมารีวิวให้เบิ่ง ที่ว่าสุดโทรมหลายพี่น้องเอ้ย เออพี่น้องเอ้ย สองพันเท่าไหร่ โอ้สองพันสิบเอ็ดสองพันสิบเอ็ดกับประมาณสิบเอ็ดปีเนาะพี่น้องเนาะถือว่าสร้างน้ำลังอัน หอแจกสำไรนี่ เออสร้างน้ำลังหอแจกได้ซิมนี่ นี่พี่น้อง เออได้สมบูรณ์แล้วนี่สร้างมาได้ประมาณ สิบเอ็ดปีพี่น้อง
เงินมันจะคุณแน่บอกแน่
อันนี้ เออก็ผู้แหน่ก็ตั้ง ผู้แหน่อันน่ะผู้เพิ่นสร้างก็มีศรัทธาสร้างก็มาแต่เมืองนอกผู้แหน่ส่วนท้ายก็ได้พี่น้องเอ้ยมาทำบุญ สร้างจังไดมาฮอดปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปานนี้เพิ่นก็มีจิตใจศรัทธาอยากสร้างต่ออีกนี่ก็แม่นเบื้องใต้เนาะ อันเบื้องใต้นี่แม่นเฮือนตัวนี้แม่นเฮือน อันน่ะ เฮือน ปะนวดเนาะตัวนี้เนาะ เฮือนปะนวดเฮือนนี่แหละเฮือนลุงนุกเฮานี่พี่น้องนี่หลังนี่ หลังนี่ก็เป็นเฮือนพ่อ จันสู้แม่นี่ท้องเฮาเองนี่พี่น้อง ตัวใต้นี่
ไปไปให้
อ่า
คนมา
มาบัดนี้พี่น้องนี่เด้มาเบิ่งเอามาฮอด นี่เด้อ ซิมเฮาพี่น้อง เบิ่งรีวิวให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นสำเร็จแล้วซิมนี่เนาะพี่น้องเนาะยังแต่เพิ่น อยากได้ตัวนี้แหล้วอยากสร้างให้มันสำเร็จพี่น้อง มานี่เด้อำนาจการปกครองเพิ่น เอาสบายดีเด้อที่พ่อบ้าน
อ่าสบายดี
เออ อันนี้ก็แม่นอันพ่อบ้านใหญ่เพิ่นพี่น้อง นี่ก็แม่นสารวัตรเนาะพี่น้องเนาะ
มามามา
อันนี้ก็แม่นสารวัตร มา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 ละบ่าวมาอันนี้ก็แม่นผู้เออ
เอาถ่ายปิดใส่ในห้องแจกเลย
เออเออเอาเอาเอาเป็นสีเออยับยับนี่เอาเอา นี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างนี่ตัวนี้นี่เพิ่นมา เอาเว้าเวิงเอา พ่อบ้านเพิ่น
อ่ะสันดาก่อนอื่นก็ขออนุญาตน้อมนำอาณาพี่น้อง ป้าลุงพ่อแม่ลูกหลานที่อยู่ต่างประเทศเนาะ สันดาสำหรับข้าพเจ้านี่เองนี้เนาะก็ในนามตั้งหน้าอำนาจการปกครองของบ้านสะโอ สันดาอิงใส่กองประชุมของบ้านเนาะทั้งเฒ่าทั้งแก่ ภายในบ้านสะโอเฮานี้ เนาะตอนนี้เพิ่นก็อยากมีแผนก่อสร้าง เกี่ยวแก่กับโครงหลังคาศาลาโรงธรรม
เออ หลังคาศาลาของธรรมหอแจกเขาเนาะ
ที่ว่ามันทรุดโทรมเนาะมีการหัวไรในแต่ละปีหัน ฉะนั้นน่ะอยากขอแรงบันดาลใจนำเจ้าภาพเจ้าศรัทธาน้ำพี่น้ำน้อง เนาะผู้ป้าลุงพ่อแม่ที่อยู่ต่างประเทศหัน อยากให้มาประกอบส่วนช่วยเหลือเนาะ เป็นแรงใจให้แก่บ้านโซเฮานี้เนาะให้มันมีใบหนาใบตาหนึ่งมีความหมายความสำคัญ ต่อสังคมเนาะ เพราะว่าหลังคานี่ก่อสร้างมาหลายปี เดี๋ยวนี้นี่บ้านโซเฮาหัน อยากก่อสร้างเนาะแต่ว่าทุนฮอนก่อนทรัพย์หันบ่มีเนาะ
อืม
สิพอได้ตั้งแต่ค่าสร้าง แต่ว่าวัตถุอุปกรณ์หัน บ่สามารถนั่นแหละเนาะอยู่ในภายในบ้านโซเฮาบ่สามารถสิซื้อเข้ามาใส่ใส่ศาลาโฮงธรรมของเฮานี่หลังคาหั่น
อืม
บ่มีเงินนั่นแหละ จังซั่นล่ะ
ท่านว่าญาติพี่น้องทั้งนั้นเนาะ
เอออยากขอ
เออ
ปัจจุปัจจัยหั่นแหละนำพี่น้องป้าลุงเป็นผู้อุปโมทนาเป็น
อุปโมทนาเนาะมาเฮ็ดมาสร้างซอยแหน่
จิตใจคอเนี่ยเนาะ
อาณาเจ้าภาพเจ้าศรัทธาให้
เออ
จิตใจคอเนี่ยเนาะ
เนาะ
พอได้มาสร้าง
นี่สำนั้นในบ้านโซหันเนาะอันนี้ก็จะมอบให้ทั้งอาณาสารวัตรใหญ่เพิ่นหันเนาะคือพ่อจันสู้ เนาะ
เออจังซั่นครับ
เพิ่นสิมีแผนแนวใด
พวกข้าเองก็อยากว่าน้ำหมดป่าเนาะ คือป่าเงินบ่ป่าแสงบ่ป่าแนทบ่กะลุงนี่บ่กะลุงโบงอะไรบ่กว่าพวกองค์เนาะอ้ายน้องที่เคยสุกอยู่ในการก่อสร้างแต่พอแต่แม่หมู่เฮามามันได้กับบุญคุณของเอื้อยของน้องจดช่วยมา ก็บ่เห็นผู้อูก็ได้จังซั่นนี่เมื่อนั้นก็บอกกันอยู่กับหลานชายกันแต่เด็กเนาะ ก็เห็นดีว่าอยากเพิ่นอยากสิซอยหั่นแหละแต่ว่าก็อยากเว้าน้ำเติมไปอีกเนาะส่วนนั้นก็ร้านบอกกับร้านน้อยบรรยากาศ
เออมีหยังแหน่เจ้าอยากได้ตืม
ทั้งนอกทั้งนงทั้งบ้านทั้งเมืองก็อยากว่าน้ำป่าอีกน้ำลุงอีกทั้งนั้นเนาะ
ก็ขอไปทั้งเพิ่นเนาะ
ใครเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาสุขอยู่ในการก่อสร้างนี่แหละขออาศัยไฟเพิ่งอันนั้นบ่มีเลย ทั้งนี้ก็ได้ขอน้ำมันแหละส่วนน้องหลายกันเนาะ
เป็นกระเบื้องหรือเป็นซีแพ็คเนาะก็เว้าไป
เออ
เออ
เออบอกไปสิเป็น
จิตใจก็อยากได้สีแพ้กันแล้วป้ามันจังแน่นำมันจังเหิงถาวรเนาะ
เอออันนี้เจ้าก็เว้าไปจังซั่นแหละ
เออ
ถ้ามันสิพอได้
คันบ่ได้แนวใดแล้วก็
ให้โลล้มกันเมืองหันนะเออหันบ่ได้ได้ทำไรก็ค่อยว่ากันอีกอุปกรณ์มันก็สิหลายไปหลายแนวนะฮะ ในร่างกายก็ดี
คันเอามางลงมันก็สิได้
เออเพิ่นอยากได้
เออ
ซื้อเติมไปอีกหลายไม้
ซีแพ็คเนาะมันจัง
จังซั่นเออ
อีกไม้ตาเนาะ
ถือว่ามันก็ คันซีแพ็คนี่ก็ สามสี่สิบ ปีผู้ใดเนาะหรือว่า
โอ้ยคุณแล้วกันไหน
อ่า
สี่ห้าสิบปีผู้ใดนี่ความทนทานนี่มาใส่นี่พี่น้อง
มันหนาดิมันแน่
อยากอาศัยทั้งศรัทธาทั้งพี่ทั้งน้องทั้งนั้นแหละ
แต่แล้วป้าเอ้ยบอกนอกก็ได้เท่านั้นนะไปก็ได้เนาะ ให้ป้าร่วมคิดนั่นนะอีตนบ้านเมืองสุขอยู่เฮ็ดผ่านมาก็สาธุนะ กำลังกุฏิก็แล้วนี่เพิ่นเพิ่นเบิ่งอาจจะป้าช่อยมาแล้วก็หาล้านนี่
อ่า ปู่เด้ว่าจะได้ขอหยังอีกเอาปู่อันนี้เจ้าอธิการวัดเนาะ
อันนี้ เจ้าขอ อ่านำจิตนำใจของออกของตน ลูกหลานทั้งเมืองนอก
อ่า
ที่มาประกอบส่วนอยู่ในวัดบ้านเฮานี่แล้วมันก็จิตจิตกับเงินคำกับบ่เพียงพอเด้อ แต่ก็อิงตามออกตนญาติโยมมีศรัทธามาลา
อ่า อ่า
อยากช่วยกุฏิ อ่าบ้านเฮาเนี่ยมันเป็นกุฏิอาราม
อารามเนาะ
เอออาราม
หอแจกพี่น้องเออ
เออหัวแจก โจมแล้วก็
หลังคามันทรุดโทรมพี่น้อง
เออหลังคา ขอแปรปัจจุปัจจัยทั้งนี้ก็บ่มีเงินมีคำละ
อ่า
สามารถแต่ว่าค่าสร้าง หรือแล้วแต่แต่ว่าชีแฟกหรือกระเบื้องแล้วแต่ทั้งอีว่าครับ
แต่ แต่แต่ศรัทธาเนาะคันมีศรัทธาหลายก็อยากได้ซีแพ็คคันแหน่พี่น้องเอ้ย
แล้วแต่ศรัทธา ปัจจัยก็จะได้ชีแฟกนั่นแหละ
ตัวมันมันแหน่นมันนำว่ามันได้หลายปีว่าจันซะ
อะไรที่
ตัวมันถาวรว่าจันซะ
มันหนาดิ
อาวอดมันนะ
เออ มีแต่มอบให้พี่น้องทั้งนั้นแหละเป็นศรัทธาเนาะทั้งนี้
มอบให้ทั้งนั้นแหละ
ป้าเอ้ย
เห็นกะ
เออ
เออ
ให้ลูกหลาน
คนขวาเบิ่งเนาะ
อ่าคนขวาเบิ่งแนวไหนกะ
อะไรกัน
ก็แล้วกันนี่แหละน้องกินน้ำกันนี่แหละ
คือไปป่าเพิ่นเว้าหั่นแหละว่า
เท่านั้นแหละเด้อ
ศรัทธาหันแม่นเพิ่นฮับเนาะเพิ่นฮับว่าเพิ่นทั้งหลังนี่เครื่องอุปกรณ์เพิ่นฮับเบิดเนาะ แล้วก็แม่นอ่า ผู้สิเอามานี่แม่นห้านขายเครื่องก่อสร้างของไอเด็กเขาเองเนาะอยู่บ้านนาลานพี่น้องเพิ่นฮับ เพิ่นฮับเพิ่นฮับว่าจักซั่นตามเพิ่นเว้านำ ข่อยหันนะว่าฮับเพิ่นฮับ มีแต่ว่าให้ทั้งบ้านนะอำนาจการปกครองนะก็เฒ่าแก่แนวโฮมหัน คนขั้วเบิ่งว่าอยากให้หาค่าสร้างหันว่าซั่น ตัวตัวตัวเครื่องนี่แม่นเพิ่นฮับ แต่ว่าสิเป็นหยังเพิ่นบ่ทันได้ว่า แต่ว่าทั้งบ้านนี่ขอเด้อแม่ป้าเด้อแล้วก็ญาติพี่น้องทั้งเมืองนอกหันขออยากไล่เป็นซีแพ็คกันแหน่แม่ป้าเอ้ยมันจังทนว่าจันสานี่แหละเด้อเอาเพิ่นว่าจังซี่ได้สิถ่ายรีวิวให้เบิ่งว่านี่ตัวมันสุดโทรมนี่แหละนี่ นี่เด้อพี่น้องมันหัวเบิดนี่ นี่นี่ทั้งเทิงนี่มันเป็นอ่าเป็นสังกะสีพี่น้อง สังกะสีลาวนี่ประมาณ สิบ สิบหกสิบเจ็ดปีก็ถือว่ามันหัวเบิดอะพี่น้องเลย
ขาดมันเปื่อย
เออมันขาดมันเปื่อยเบิด นี่จังว่า อยากไล่ไปไว้หั่นแหละทั้งพี่น้องเอ้ย ทั้งแม่ป้าทั้งแม่เฒ่าทั้งญาติพี่น้องอยู่เมืองนอกเนาะ เบิดสุผู้คนนั่นแหละนี่ก็สิรีวิวให้เบิ่ง ว่า เออ นี่ถือว่าทั้งเบื้องนี่แม่นเบื้องใต้พี่น้อง แม่นแม่นหัวเบิดแต่นอนแนวใดก็แม่นได้อาศัย ญาติพี่น้องทั้งนั้นแหละเป็นผู้ เอออุปถัมภ์ค้ำสู้ว่าแนวใดมันสิ จบสีงามสีหยังก็แม่นให้เอาบุญน้ำกันนะพี่น้องเด้อ โอ้ยมันเหาะเลย <laughs> โอ้ยบ่ได้ดอก พี่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้แม่นเบื้องบุ้งเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็แม่น มันดำมันขาดเบิดพี่น้องเอ้ยมันหลายปีหลาย นี่ สังกะสีกับสังกะสีละพี่น้องเอ้ย นี่เด้อพี่น้องเด้อกเกษตรรีวิวรีวิวไปเบิดได้เด้อพี่น้องนี่ นี่ นี่มัดซี่เบิดซี่ละนะเนาะให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่นี่ก็แม่นอันน่ะ สละ อันนี้อันนี้แม่น กุดเพิ่นพี่น้องถือว่าแล้วสำเร็จแล้วตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ากุดใหญ่กุดตัวปูเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ก็มีโฮมปิตะมวนพี่น้อง อืม
เอาไปไปให้พวกแสงเบิ่งแน่
โอเค เออนี่เด้อเบิ่งนำกันเด้ออันนี้ก็ <laughs> มาแล้วนี่นี่อุรุกก็ได้ ครบเบิดนี่นี่คุณ โอ้เป็นตะมวนพี่น้องเอ้ยพวก เออมีโฮมมีหยัง ตะมวนมีเหือสวงพร้อมพี่น้องเอ้ยเอ้ยตั้งเบื้องบุง โอ้ยเจ้าอะไรจะไม่อีหยังโอ้ฮ้อนฮ้อนนายพี่น้องเอ้ยแม่น้องไอ้ก็นั่งถ่ายอยู่ห่มอมปิตะเย็นพี่น้องนี่ห่มโค้งหยังอันนี้โอ้โค้งลำไยพี่น้อง <laughs> บางทีเพิ่นเพิ่นเพิ่นลบมาอยู่พี่พี่น้องมันแดดได้เออเบื้องบุ้งโอ้ยธรรมศาสตร์ก็งามพี่น้องเอ้ยเพศนะพี่น้องเสียงเพศเพิ่นพอดีเพศเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ซาปลายสามสิบมาตัดเป็นตอน
โอ้เอาพอที่คลิป
บอกเบิดบ่บัดนี้
เออคลิปคลิปคลิปนี้
คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ยจะได้ก็ฝากกดติดตามกดอันนั้นให้น้องไอซ์ในเด้อกับแม่แบบนี้แหละกับวัด
เออ ฝากเด้อพี่น้องเด
กับเพิ่น้ว่าให้รีวิวรีวิววัดนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อฝาก กดติดตามเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เออ
ถ้าว่า เอฟ ซี ผู้ใดแบบว่ามีใจศรัทธาอยากสร้างน้ำเพิ่นก็มาสร้างได้เด้อพี่น้องเด้อ
เออสร้างวัดเนาะพี่น้อง
มาสร้างอาบุญนำกันเด้อ
เออวัดสะโอพี่น้องอ้าว
คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้แล้วพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ